สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับในช่วงแต่งรถกันนะครับผมตอนนี้ผมได้สั่งของใหม่มาจาก Shopee นะครับผม อันนี้คือปีกนะครับผมสั่งเป็น wing มาเรียกว่า wing แล้วกันเนาะมันจะได้ดูดีหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะมา unbox ของมาดูว่า wing ชิ้นนี้มันคืออะไรตอนนี้เราก็ unbox ของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะมันจะมาในแบบหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นกาว 3M นึกออกไหม โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะของให้ดูก่อนแล้วก็ แกะของดีกว่าปะโอเคตอนนี้ก็แกะของออกมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นกาว 3M นะน่าจะติดกับปีกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูปีกกันไอของชิ้นเนี้ยปีกเนี่ยนะก็จะเป็นราคาประมาณ319 บาทนะครับผมสั่งใน Shopee ได้เลย อ่ะ นี่เป็นไง ปีกหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะติดให้ดูก่อนผมจะติด ฝั่งขวารถผมใช่ไหม มันก็จะเป็นทรงนี้ถูกป่ะ ติดยังไงนะ เดี๋ยวผมจะแนบมันเข้าไปอย่างนี้ นี่เป็นไง พอเราแนบปุ๊บรถเราก็จะมีปีกเป็นแนวอย่างนี้ เป็นไงมันก็จะดูเท่ขึ้นมาอีกถูกไหมครับ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีติดตั้งกันก่อนเลยดีกว่าป่ะ ตอนแรกเดี๋ยวเราจะหาเป็นฝั่งเดียวกันมาก่อนนะอันนี้คือเหมือนที่รองรองเท้าเลยครับก็ขั้นตอนแรกเราจะมาแกะที่มันเป็นกาวสามเหลี่ยมตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ เอามาแนบกันอย่างนี้ ปิดมัฟเข้าไป ก็จะได้ทรงนี้ใช่ไหมพอติดมัฟเข้าไปปุ๊บก็ไปลอกฝั่งตรงนี้ออกแล้วก็ไปติดกับรถโอเคเดี๋ยว เราจะไปติดกับรถให้ดูเลยแล้วกันไป ตอนขั้นตอนแรกของเราก็ทำเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นประมาณนี้กดให้มันแน่นๆด้วยนะครับผมกดให้มันแน่นๆนะกาวมันจะได้ติดนานๆโอเค เดี๋ยวเราจะไปติดฝั่งทางขวากันเลยนะครับติด ลงก็จะเป็นฝั่งทางขวาใช่ไหมติดขึ้นก็สวยนะขึ้นไม่ได้หรอวะแต่ส่วนใหญ่เขาใช้ลงกันนะอย่างเงี้ยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปติดรถให้ดูตอนนี้เราก็ติดวิงฝั่งทางขวาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เราติดเสร็จแล้วเราก็กดให้มันแน่นๆนะครับเราจะออกมาดูให้ดู นี่เป็นไง สวยอยู่ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดฝั่งทางซ้ายต่อเลยนะ ไปครับตอนนี้เราก็ติดตั้งปีกเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงครับสองข้างสวยไหม นี่ก็จะเป็นปีกของ BN600i นะครับผม เป็นไงครับสวยไหมครับ นี่สำหรับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ที่ใต้ description ข้างล่างนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ